โอเคครับ อยู่กับผม thekookna Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับห่างหายไปนานเนาะก่อนอื่นเลยทำท่าก่อน สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผม thekookna Channel อยากบอกเหลือเกินว่าคลิปเนี้ยอัดนานมาก ต้องพูดแล้วแหละ4ครั้งนี่คือรอบที่4อัดรอบแรก ลืมเบอร์ไมค์อัดรอบที่2พูดเนื้อหาไม่ครบอัดรอบที่3เสียงไอโคร นี่คือรอบที่4โอเค4รอบมันต้องดีเนาะโอเควันนี้จะมารีวิวการไปฉีด astrazeneca ทั้ง2เข็มไม่ว่าเข็มแรกเข็มที่2โอเควันนี้กุ๊กฉีดครบ2เข็มรับประกันว่า ถ้าติดก็ไม่ตาย หรือตายวะไม่รู้เอานะ มันสบายใจแล้วแหละขอกินกาแฟก่อน โอเค เริ่มเลยกุ๊กฉีดเข็มแรกวันที่9มิถุนา ซึ่งก็ผ่านมาประมาณ3เดือนแล้ว3เดือน ก็วันที่10มิถุนายนวันเกิดกุ๊กไปฉีดวันที่9ตึกที่ฉีดที่ตึกสิงห์คอมเพล็กซ์ต้องบอกก่อนเลยว่าการจัดการที่ตึกสิงห์คอมเพล็กซ์ก็จัดการคนจัดการดีแต่มันเป็นเข็มแรกคนเยอะมากเยอะมากๆจริงๆ เยอะจนรู้สึกว่าการจัดการไม่ดีแต่จริงๆเขาจัดการดีเว้ยงงป่ะก็คือการพนักงานเนี่ยมันดีแต่ว่าคนมันเยอะเยอะเกินไปจนพื้นที่มันไม่เพียงพอ ในการรองรับซึ่งและการจัดการมันช้ามันก็เลยยิ่งเยอะยิ่งเยอะขึ้นแล้วไม่มีพัดลมระบายอากาศซึ่งถ้าเป็นวันปกติ กุ๊กรับรองเลยว่ามันจะเป็นสถานที่ที่ดีมากกุ๊กขอนั่งสบายหน่อย มันสถานที่ดีมากมัน ลมน่าจะโกรกแต่วันนั้นมันเป็นช่วง ต้นหน้าฝนย่างเข้าเดือน6เลยอ่ะ ฝนแม่งก็ตกรุนแรงไม่พำๆเลยอ่ะ อากาศอ้าวร้อนมากไม่มีพัดลมระบายอากาศแล้ววันนั้นเป็นการฉีดเข็มแรกกูกลัวทุกอย่างเลยกลัวเลือดเป็นลิ่มกลัวตายกลัวอัมพฤกษ์กลัวอัมพาต กลัวทุกอย่าง กลัวตายไม่ได้เงินด้วย ซึ่งทำให้กุ๊กการฉีดของกุ๊กก็คือ กุ๊กคีนมากกุ๊กไม่กินข้าวนึกว่าตรวจเลือดเลยกินแต่น้ำเปล่ากุ๊กไป9โมงเว้ยกุ๊กไป9โมงแบบไม่กินข้าวเช้า กูได้ฉีดจริงเที่ยงครึ่งหิวชิบหาย หิวมากๆแล้วมันทำให้การหิวมันเวียนหัวแล้วยิ่งการไปฉีดยาเนี่ย มันก็มีอาการเอฟเฟกต์ซึ่งไม่เล่าแล้วกันว่าขั้นตอนยังไงจะไปเล่าตอนเข็มที่2การฉีดที่2การพอฉีดปุ๊บมันมีอาการกุ๊กกลับมาบ้านปุ๊บกุ๊กยังไม่นอนกุ๊กกินข้าวกินทุกอย่างกินก๋วยจั๊บกินข้าวหน้าเป็ดมันเริ่มเกิดอาการโดยไม่รู้ตัวกิน The Big Big Cheeseburger ของแมคโครเนาะใหญ่ๆหน่อยชีสเบอร์เกอร์แต่เป็น cheese bite ที่มันใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วก็กิน double Big Mac อะเบอร์แม็ก2ชั้นอะ ซึ่งกินเยอะมากกูยังงงว่ากินได้ไงด้วยความที่แบบกินแล้วเท่าไหร่มันก็ไม่อิ่มซึ่งสุดท้ายมันคือผลข้างเคียงการหิวซึ่งฉีดแล้วก็นอนกินเสร็จก็นอน ตื่นมาปั๊บ5 โมง ไข้มาแล้วครับอุณหภูมิเริ่มร้อนเริ่มแล้วแต่วันนั้นขึ้นมาแบบไกลๆไม่ได้หนักมากมาแบบ แต่มันก็ทบอยู่นะเริ่มเวียนหัวเริ่มมีไข้เริ่มหนาวสั่น แล้วกูก็ไปใช้ชีวิตปกติไปทำงานต่อเนาะ แต่วันที่10ขึ้นมาโอ้โหโคตรทรมานโคตรทรมานไข้วันเกิดแท้ๆนะไข้แดกหัวหมุนอ้วก ลุกไม่ได้นอนไม่กล้าอาบน้ำเพราะว่ากลัวช็อกต้องให้แฟนเช็ดตัวให้เลยเว้ย ซึ่งแต่ว่าวันที่11มันก็ เช้ารุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งวันที่11ทุกอย่างหายไปทิ้งไม่มีอาการทุกอย่างมันดีมาก ซึ่งเหมือนได้เกิดใหม่ในวันเกิดตัวเองเลย โอเค ก็ หลังจากนั้นก็เขาบอกว่าเข็มที่2จะแจ้งผ่าน SMS ซึ่งกูก็ รอแล้วรอเล่า มันไม่เคยมาสักที ซึ่งมันก็มีในแอปเป่าตังนะว่า แอปเป่าตังแจ้งว่าคุณฉีดเข็มแรกแล้วก็รอว่าเข็มที่2มันจะมาเมื่อไหร่แล้วก็รอเช็คตลอดซึ่งมันก็ไม่เคยอัปเดตหาเหี่ยวแล้วบอกแค่ว่าคุณฉีดเข็มแรกแล้วที่ไหนสถานที่ไหนแค่นั้นเองไม่ได้บอกว่าเข็มที่2มาเมื่อไหร่ หรือกำลังดำเนินการอยู่วัคซีนคุณจะมาไม่มีการอัปเดตเลย แม่งเป็นอะไรที่เฟงฟางมาก ซึ่งผ่านจนแล้วจนเล่าจนเริ่มมีข่าวเขาบอกแค่ว่าบอกว่าจะได้ฉีดทีเดือนตุลาคนฉีดเนาะ หมอที่ฉีดให้ บอกน่าจะมาได้ฉีดเข็ม2ประมาณตุลาซึ่งเราก็รอแล้วจนเราก็ไม่ได้ฉีดไม่ใช่รอจนแล้วจนเล่าแบบไม่มีกำหนดการจน25 สิงหา มี SMS เด้งเข้ามาในมือถือ บอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเพื่อนๆได้ SMS แนะนำให้แคปเก็บไว้นะครับโดยเลข SMS เป็น SSO 1506ตอนแรกกูก็กลัวเป็นมิจฉาชีพหรือว่าเป็นอะไรทุกอย่างเพราะว่าตั้งแต่ไปฉีดมาเบอร์เงินกงเงินกู้ก็ขยันโทรมาหากุ๊กเหลือเกิน หลายๆอย่างเงินกงเงินกู้เบอร์นู่นเบอร์นี้โทรมาสิ่งนี้เยอะโทรมา ซึ่ง เราก็ไม่อยากใช้นะบอกไว้แค่นี้แล้วกัน อยากแนะนำเพื่อนถ้าเพื่อนเห็นเนาะเนี่ยส่งมาเบอร์เดียวถ้วนๆเลย อยากให้แนะนำว่าแคปเก็บไว้เว้ยเพราะว่าเวลาไปมันจะง่ายเข็มที่2กุ๊กได้ฉีด เข็มที่2ได้ฉีดที่ห้างโชว์ดีซีวันที่3เดือน9ปี64ช่วงบ่ายระบุมาอย่างชัดเจนพอถึงวันปุ๊บ เพื่อนกูที่เป็นตากล้องเต้ที่เคยถ่ายให้เราด้วยนะคลิปหนึ่ง เต้ไปฉีดตั้งแต่ 11 โมงแต่เขาช่วงบ่ายเต้ไป 11 โมงเพื่อไปนิสัยที่ดีคือไปรอก่อนเวลาเต้ไปปุ๊บ เต้บอกว่า first เลย run เลยคนแรกเลยไม่แทบไม่มีใครทุกอย่าง run ระบบ ไปถึงทุกอย่างแป๊บเดียวเสร็จเต้ไป 11 โมงประมาณเที่ยงเต้กลับบ้านแล้วมาบอกพวกผมแล้วว่าทำอะไรมั่ง ซึ่งกุ๊กก็ไปบ่ายตามที่นัดเลย บ่ายโมง 15ด้วย กุ๊กไปถึงปุ๊บคนเริ่มหนาแน่น คนเริ่มเยอะพอสมควรแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากเยอะแบบเขาเรียกว่าไงก็เยอะแบบ เราปกติเยอะแบบน้อยๆเอาง่ายเหมือนเราไปรอคิวกินข้าวบาร์บีคอนอะประมาณนั้นอะหน้าบาร์บีคอนรอคิวหน่อยนึงนะแต่ก็ไม่ได้ลำบากมาก พอขึ้นไปเดี๋ยวผมให้ดูรูปสถานที่โชว์ดีซีเป็นนี้นะครับอยู่ข้างๆ RCA เผื่อเพื่อนๆไม่รู้ลานจอดรถเนาะกูจอดใต้ดินแค่ฝั่งซ้ายสุดในภาพ แล้วเขาให้เข้าประตู C เราสามารถเข้าจากข้างล่างได้เลยนะลานจอดรถข้างล่างหรือเดินขึ้นมาข้างล่างได้ ถ้าขึ้นมาจากเดินห้างปุ๊บเราจะขึ้นมาโผล่กลางห้างเราจะเห็น ฝั่งขวาเป็นแม็กฝั่งซ้ายเป็นสตาร์บัคเดี๋ยวให้ดูรูปกันฮะครับเนี่ยรูปกลางห้างซ้ายเป็นแม็กขวาเป็นสตาร์บัค ตรงกลางห้างเลยเห็นพี่สองคนเสื้อดำป่ะใส่ขาสั้นอะตรงนั้นเลย เรายื่น SMS ให้เขาดูว่า เราได้ SMS นะครับมาฉีดวัคซีนก็เขาจะ เอา SMS แล้วบอกว่าโอเคเราพกบัตรประชาชนแล้วก็ไปยื่น ไปทำเรื่องเอกสาร เอาเอกสารมาให้เรากรอกแนะนำนะครับเพื่อนๆ รอบ1รอบ2พกปากกาไปด้วยถ้าไม่พกก็ไม่เป็นไรไปเขินหน้างานแล้วก็ไปขอยืมเอาไม่รู้ว่าแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือขอยืมได้แหละไม่มีใครแม่งงกหรอกนะ นอกจากกลัวโควิดแต่ก็ไม่เห็นว่าใครแม่งงกนะ แต่ก็เขินหน่อยแหละแต่ถ้าทางที่ดีพกไปเองเพื่อป้องกันโควิด ซึ่งก็เขียนเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเขียน ชื่อที่อยู่เลขประชาชน ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะกุ๊กระบุแนะนำนะครับว่าเขียนที่อยู่ตามบัตรประชาชน เพราะว่ามันจะง่ายมันไม่ต้องถามอะไรเยอะอย่างเช่น กุ๊กเคยเห็นเคสหนึ่งอยู่ เรียกว่าไงบัตรประชาชนอยู่ กรุงอยู่ต่างจังหวัดแต่บ้านอยู่แต่ตัวเองอยู่กรุงเทพประมาณเนี้ยโดยประมาณเนาะมันก็เลยวุ่นวายนิดหน่อยบางคนก็โอเคซึ่ง จนแล้วจะรอดโอเคก็ขั้นตอนแรกก็คือเอาบัตรประชาชนสอดแล้วก็เอกสารมาเขียนแล้วก็ขั้นตอนที่2ก็คือขั้นตอนก็ได้เอกสารมาก็เขียนอุณหภูมิเขาก็เหมือนเดิมอุณหภูมิแล้วก็จำตัวเลขอุณหภูมิแล้วเขียนมุมขวาเอกสารว่าอุณหภูมิเท่าไหร่กูวัดได้ 36.4 พอ พอเอกสารเรียบร้อยปุ๊บเป็นขั้นตอนที่2คือเอาเอกสารเนี้ยที่เนี้ย กรอกเสร็จแล้วที่เป็นปากกาลายปากกาไปกรอกเป็นสำเนาให้มาเป็นแบบเอกสารแบบนี้เข้าในระบบก็กรอกแล้วก็ถามว่าชื่ออะไรที่อยู่อะไรตรงกันไหมเบอร์โทรอะไรตรงไหมแค่นั้นเอง แล้วก็เป็นขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3ปกติจะเป็นวัดความดันแต่เข็มที่2มันจะไม่ใช่วัดความดันเว้ยมันจะเป็นการซักประวัติหรือว่าเข็มแรกอย่างที่กูเจอกูคือ กูโดนซักประวัติว่าเข็มแรกมีอาการอะไรบ้าง มีแพ้อะไรไหมกูก็บอกเลยว่าหิวมาก หิวมากแบบปกติ แล้วก็มีไข้มีอาเจียนมีอ้วกก็แค่นั้นเขาก็เลยบอกว่าเข็ม2น่าจะมาอีกนะน่าจะมีอีกไม่เขาไม่ใช่คำว่าแบบว่าอาจจะนะน่าจะมีอีกเชื่อเลยว่ามีอีกความรู้สึกคือแบบเขาเชื่อว่ามันต้องมีอีกอะไม่ได้บอกว่าอาจจะไม่มีนะอะไรโดยประมาณนั้น ก็ แต่ก่อนมันถึงขั้นนั้นกุ๊กรอเป็น10นาทีเลยมันเกิดการช้าแต่ช้าตรงนี้เป็นช้าที่ดีสำหรับ การข้อมูลมาบอกเพื่อนๆแล้วก็ดีต่อคนข้างหน้ากุ๊กคือแพทย์หญิงข้างหน้าลงชื่อโรงพยาบาลที่ฉีดเป็นหมอเป็นแพทย์จากวิชัยเวชเขาบอกพี่ผู้หญิงข้างหน้ากุ๊กว่า10นาทีคุยกัน10นาทีเกือบ10นาทีเลยกุ๊กให้ประมาณ7 ถึง 12นาทีโดยประมาณ ระยะห่างกับกุ๊กประมาณเมตรกว่าๆเมตร20ประมาณนั้น ก็ฟังถึงก็ฟังรู้เรื่องพอคร่าวๆเขาบอกว่า เนี่ย คือมี SMS มาแต่แพทย์ไม่แนะนำให้ฉีดเพราะว่าระยะเวลาที่ฉีดกับเข็ม1เข็ม2อ่ะมันห่างกันไม่โอเคหรือว่าห่างกันไม่สมควรพอสมควรเนาะทำให้อุณหเขาเรียกภูมิคุ้มกัน เข็มแรกยังขึ้นไม่สุดแล้วมาฉีดเข็ม2เนี่ยทำให้เข็มที่2เนี่ยที่จะฉีดเนี่ยมันเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันมันขึ้นไม่เต็มประสิทธิภาพกูเดานะเดาว่าเป็นภาพถ้าฉีดเข็มได้ยินว่าถ้าฉีดเข็ม2เนี่ย ประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ได้ เต็มประสิทธิภาพที่ต้องการหรือว่าอาจจะน้อยกว่าปกติอะไรโดยประมาณนะเขาเลยบอกว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดเขาระบุชัดเจนว่าวันที่พี่ฉีดวันไหนพี่ฉีดเนี่ยมันระยะเวลามันไม่ถึง3เดือนหรือโดยประมาณ2เดือน3เดือนโดยประมาณเนี้ยมันไม่ดีกับการฉีดโดยประมาณเนี้ย พี่ผู้หญิงก็เลยบอกว่าแพทย์เลยนะว่าเนี่ยจะฉีดไหม หรือว่าจะเลื่อน ซึ่งพี่ผู้หญิงก็ทำเวลาตัดสินใจขอโทรคุยกับแฟนโดยประมาณเนี้ย เท่าที่กูจำได้โทรคุยกับแฟนปุ๊บสุดท้ายเลื่อนทำการเลื่อนไปก่อนโดยกุ๊กยกความดีความชอบเลยระบุว่าเป็น หน่วยวัดความดันหน่วยที่3ช่องที่3โรงพยาบาลวิชัยเวชพี่ผู้หญิงแพทย์ผู้หญิงอ้วนๆหน่อยแพทย์ผู้หญิงอ้วนๆแนะนำดีมากมันดีต่อคนไข้มันดีต่อคนที่ได้รับวัคซีน แต่ทางที่ดีว่าไฟเซอร์ดีสุด <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้โอเคหลังจากตรงนั้นมา กูก็มารอฉีดประมาณสัก 5-6 นาทีกว่าจะได้ฉีดพอฉีดปุ๊บเดี๋ยวให้ดูรูป นี่ดูรูปฉีดเสร็จปุ๊บก็นั่งรอซึ่งการรอครั้งนี้ มันจะ มีอะไรพิเศษกว่าเดิมคือระหว่างรอเขาก็เอกสารส่งเอกสารรอ30นาทีระหว่างรอ30นาที เขาก็จะทำใบรับรองให้เราใบรับรองแบบนี้ นี่แบบนี้ ผมถือแบบเมื่อกี้ ใบรับรองว่าเราได้ฉีด วัคซีน2เข็มเรียบร้อยผมจะอ่านให้ฟังมีอะไรมั่งมีชื่อ มีวันที่เลขบัตรประชาชนโดยประมาณ แล้วก็บอกตรงข้อมูลข้างล่างให้เห็นตรงที่ว่าข้อมูลได้รับเขาจะบอกว่าเข็มแรกฉีดที่ไหน ฉีดวันไหน ยี่ห้ออะไรอะไรประมาณเนี้ย บอกโดสโดยเพื่อนๆสามารถเอาเลขโดสเนี่ยไปตรวจสอบได้นะว่า วัคซีนที่ฉีดมาจาก ไหนจากอเมริกาจากอินเดียหรือจากไทยแล้วก็ระบุหน่วยงานที่ฉีดให้หรือเพื่อนๆอยากรู้จริงๆไม่มั่นใจถามคนที่ฉีดได้เลยว่าล็อตนี้มาจากไหนกูถามทั้ง2ครั้งทั้งเข็มแรกเข็ม2เว้ยเขาตอบแบบไม่มีความเคอะเขินหรือว่ากังวลใจเลยว่าผมถามว่า โทษครับล็อตนี้มาจากไหนเขาก็ตอบแบบไม่มีความเคอะเขินหรือว่าแบบ คิดเลยหรือว่าโกหกเอาง่ายเขาไม่โกหกอ่ะ เรามาจากเขาก็ตอบว่ามาจาก UK จากสหราชอาณาจักรเขาพูดนี้ซึ่งสำหรับมันดีกว่ายังไงคือสหราชอาณาจักรเขารับรองแล้วว่ามันรับรองแล้วอ่ะมันรับรองแล้วอ่ะว่าบางประเทศรับหลายๆประเทศรับรองแล้วเราสามารถบินได้แต่ก็มีน้อยที่บางประเทศที่ไม่รับรองนะ ซึ่งระหว่างการฉีดรอ30นาทีเนี่ยกุ๊กไปเช็คตารางมาเว้ย ว่าอินดิโก้มีงานมาเล่นที่โชว์ดีซี ให้คนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยแต่กุ๊กบ่าย 2ก็ไม่ใช่อินดิโก้ก็ยังไม่มาอดฟัง ถ้าฉันเป็นเขาเวอร์ชัน100 ล้าน300 ล้าน200 ล้านเลย อดฟังเลย ก็แต่ว่าได้ฟังบ่อยแล้วแหละแต่ก็อยากฟังอีกนะสุดท้ายก็ไม่มาไม่รู้ว่ามาตอนเย็นหรือเปล่าโอเคครับก็ ประมาณนี้การฉีดอ้อยังไม่จบ พูดถึงอาการแพ้กุ๊กฉีดประมาณบ่าย 2ถึงบ้านประมาณบ่าย 3แล้วกูก็ไปทำธุระต่อเบ็ดเสร็จทำงานอะไรปุ๊บปุ๊บ อาการแม่งมาเว้ยอาการมาตอนประมาณ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่ม อาการมาเนี่ย มาแบบบางๆกว่ารอบแรกแต่อาการมาคืออาการหิวกูก็มาบางๆแต่กูก็แดกบิ๊กแม็ก double บิ๊กแม็กแล้วนะไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรรอบแรกก็แดก double บิ๊กแม็กรอบสอง double บิ๊กแม็กแล้ว ก็กินเสร็จปุ๊บตอน สามทุ่มไข้ขึ้นตัวร้อนน้องที่อยู่ข้างๆก็บอกว่าเฮ้ยพี่กูเป็นอะไรเปล่าไข้ขึ้นตัวร้อนตัวแดงเลยตัวแดง แบบหนักเลยกลับถึงบ้านปุ๊บกุ๊ก ไม่กินอะไรเพิ่มแล้วกุ๊กอยากจะนอนพักผ่อนมากเพราะว่าการพักผ่อนการนอนคือการพักผ่อนดีสุดก็กินอาบน้ำกินยาระหว่างอาบน้ำนี่แหละ แม่ย้อยเลยอ่ะพุ่งอ้วกพุ่งแบบพุ่งสายยางแตกพุ่งอย่างนั้นเลยพุ่งแบบเป็นท่อใหญ่ๆ2รอบ แบบเต็มพื้นห้องน้ำอ่ะเต็มพื้นห้องน้ำเลยแบบ เปรี้ยวเลยวันนั้นเปรี้ยวเลยกูดีกูอาบน้ำสุดท้ายประวางกับ ชันอาบน้ำเรียบร้อยแล้วอ้วกแตกดังมากแล้วก็เหม็น อ้วกเสร็จปุ๊บ อาบน้ำรีบอาบน้ำแล้วก็กินยานอนเลย แต่อภินิหารเข็ม2โชคดีหรืออะไรไม่รู้ ภูมิคุ้มกันดีขึ้นมั้ง หรือว่าแก่ลง2เดือนแก่ลง ตื่นเช้ามาวันที่4กุ๊กไม่มีอาการอะไรเลยเว้ยสามารถมีเวียนเวียนนิดหน่อยเวียนเวียนนิดหน่อยแต่มันก็สามารถใช้ชีวิตปกติต่อไปได้แบบไม่หนักถึงขั้นหนักหัวแล้วแบบไม่ไหวกูต้องนอน ใช้เวียนหัวนิดหน่อยก็กินกาแฟกินอะไรใช้ชีวิตปกติได้มึนๆนิดหน่อยแต่ก็ ดีกว่าเข็มแรกเยอะก็ ประมาณนี้การฉีดเข็ม2ของกุ๊กเนาะ ก็รวมๆการฉีดที่โชว์ดีซี การจัดการดีมาก ก็ มีใบรับรองให้เห็นเนาะ มันดีมากได้รู้ได้อะไร มันดีการมันเร็วแล้วมันโฟล์มากการฉีดที่นี่เนาะเข็มที่2ไม่รู้ว่าเข็มที่2มันต่างเข็มแรก หรือเปล่านะมันเลยโฟล์แบบเนี้ยไม่ต้องไป ขั้นตอนเยอะไม่ต้องวัดความดันเพราะว่าเท่าที่ทราบมาบางคนวัดความดันเนี่ย ถ้าวัดไม่ผ่านเนี่ยเขาให้นั่งพักก่อนนะแล้วก็วัดใหม่มันอาจจะช้าตรงนี้ อย่างเช่นบางซื่อเนี่ยแม่กุ๊ก ตอนที่จะไปฉีดเนี่ยแม่กุ๊กกับแฟนกุ๊กไปบางซื่อ2ครั้งเล่าต่อเลย แม่กุ๊กไปบางซื่อกับแฟนกุ๊กไปบางซื่อแม่กุ๊กไปรอบแรกบางซื่อไม่ได้กินยาวัดความลดความดันไป วัดความดันเกินวันรอบแรกก็ให้มานั่งพักก่อน ไป274มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะแม่กุ๊กความดัน แล้วก็นั่งพักแล้วก็ไปวัดใหม่รอบ2ถึงผ่านอาจจะมีช้าตรงนี้รอบแรกเนาะแต่ซึ่งกุ๊กรอบที่2เข็ม2ก็คือไม่มีวัดความดันแล้วก็ไปได้เลย ก็ยังไงอะแม่กูก็ได้ฉีดเรียบร้อยได้ฉีด astrazeneca แม่กูก็ไม่มีไข้นะอยากบอกว่าการฉีดที่บางซื่อมันดีมากนะเว้ยมัน flow มากอย่างที่เห็นมัน4ช่องใช่ป่ะช่องแรกอายุเกิน70ปีช่อง2ช่อง3ช่อง4เป็นช่อง เครือข่ายมือถือ แต่มันมีข้างหน้าเพื่อนที่นี่มีรูปบอกว่าที่อนุทินบอกว่ามันเป็นมุมกล้องจริงๆมันก็ หนาแน่นอย่างนั้นนะช่วงข้างหน้าแต่พอเข้าไปในมันจะโฟล์แต่ถามว่าถ้าจัดการดีๆอ่ะ ระบุเวลาชัดเจนซึ่งมันก็มันก็ระบุเวลาชัดเจนนะ แนะนำดีกว่าว่าถ้าใครฟังคลิปกุ๊กเนี่ย ให้ไปตามเวลาที่ชัดเจนเลยเว้ยสมมติเขาระบุว่า 10 โมงถึง 11 โมงคุณไปช่วงนั้นเลยอย่าไปก่อนหรืออย่าไปช้า เพราะมันแน่นมากแต่ถ้าไปช้าแนะนำว่าเดินไปคุยกับ พนักงานข้างหน้าเลยว่าผมเป็นรอบนี้ครับรอบนี้ครับรอบนี้ค่ะแล้วเขาจะเปิดประตูให้เข้าไปเลยเว้ยแล้วมันจะเร็วมันถ้าตามไม่ต้องไปหนาแน่นหรือเนี่ยมันทุกอย่างมันโฟล์แล้วมันดีมากที่บางซื่ออยากให้มีการจัดการแบบบางซื่อกระจายกระจายอยู่หลายที่มันจะดีมาก แล้วห้องน้ำห้องท่าดีมากที่บางซื่อมีหลายเข้ามีข้างนอกก็มีรถส้วมข้างในก็มีห้องนอนห้องน้ำ ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็การจัดการไวมากมีหลายช่องทางการฉีดดีมากมีระบุเวลาด้วยว่ากี่โมงอ้อมีทิปครับมีทิปแนะนำว่าถ้าไปบางซื่อนะถ้าเลี้ยวเข้าบางซื่อปุ๊บเพื่อน เขาเลี้ยวเข้าบางซื่อปุ๊บมันจะมีช่องกลับรถให้ไปทาง แยกใช่ป่ะเหมือนออกอะแล้วเพื่อนก็ไปทางนั้นเลยแล้วก็ตีชิดซ้ายนะแล้วก็ตีออกซ้าย ทำให้มีที่จอดรถตรงข้ามหน้าสถานีบางซื่อเดินหน่อยนิดนึงแต่คุณได้จอดรถสบายแล้วก็ สามารถจอดตรงข้ามบางซื่อได้เลยไม่ต้องเดินไปไกลเลยเว้ยแต่ถ้าเพื่อนสมมติถ้าเพื่อนเลี้ยวซ้ายปุ๊บแล้วตรงไปยาวๆเนี่ย ได้จอดหน้าบางได้ส่งคนลงหน้าบางซื่อส่งญาติลงหน้าบางซื่อแล้วคุณต้องไปจอดรถในลานจอดรถไกลๆมันทำให้การเดินการ มันใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆฟังตามคลิปกูนะ เลี้ยวเข้าบางซื่อปุ๊บ แล้วชิดขวาปุ๊บมาทางออกบางซื่อนะแยก ทางแยกปุ๊บแล้วก็ต่อไปทางรางรถไฟนะรางรถไฟข้างนอกนะ ตรงนั้นที่จอดรถยาวๆสบายๆไม่หนาแน่นลมโกกโอเค แต่ว่าไม่มีต้นไม้ มันจะไม่ร่มหน่อยแต่ว่าที่จอดรถสบายคนน้อย เดินเข้าไปถึงง่ายๆเลยไม่ไกลไม่ไกล ก็ประมาณนี้การฉีด astrazeneca ทั้ง2เข็มของ UK นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ด้วยนะครับใกล้จะถึง100 sub แล้วฝากกด sub ด้วยครับถ้าถึง100 sub โอ้ยจะดีใจไม่รู้ยังไงเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า ให้ดูรูป ฉีดแล้วกัน